ไอ้น็อตท้องอ่างครับ ทำมันเสียเนาะ ถอดท้องอ่างออกมาเลยท้องอ่างนี่นะอ่างน้ำมันเครื่องอ่ะ ถอดน็อตพวกนี้มาเลยมีเบอร์สิบไม่กี่ตัวหรอก ถอดออกมาอย่างเงี้ย ท้องอ่างของอะไรเนาะนี่ แล้วก็เชื่อมตรงนี้เราก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ทำมาดีมากเลยน็อตเนี่ย ถ้าเราตาบเกลียวเอางี้ก็ได้อยู่แต่มันจะไม่ทนครับถ้าเราตาบนะ ตาบเกลียวได้อยู่แต่บางทีไม่อยู่ ถ้าน็อตตัวนี้หนาตาบเกลียวจะได้แต่ถ้าน็อตบางๆเกลียวจะล้ม ต้องเบอร์สิบเจ็ดอ่ะ หรือเบอร์ยี่สิบสองใหญ่ๆหน่อย อันนี้ใส่กับน็อตเบอร์ยี่สิบสองตัวนี้นะ ถ้าเบอร์สิบสี่มันจะไม่ค่อยอยู่มันจะรั่วครับ เอาตัวนี้มาแบบนี้นะหาน็อตอย่างนี้มาตัวหนึ่งน็อตเก่าๆต้องเป็นเกลียวละเอียดนะแล้วก็เชื่อมอย่างนี้ครับ เชื่อมเข้าไป เชื่อมตรงนี้นะใช้ไฟฟ้าก็ได้หรือใช้ทองเหลืองเชื่อมก็ได้เชื่อมรอบนี้นะ เชื่อมรอบนี้ให้มันได้ตามขอบนี้รอบ แล้วก็เชื่อมอยู่อย่างนี้ครับ ค่อยๆเชื่อมมันจะใช้งานได้ดีมากถ้าเชื่อมแบบนี้นะ แล้วก็หาน็อตตัวเมียอย่างเงี้ยมาตัวหนึ่งขันเข้าไป อย่างนี้นะ แทนตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้นะ อย่างนี้ครับ มันจะนูนมานิดหนึ่งก็ช่างมันเพราะไม่มีใครไปมองหรอกข้างล่างอยู่ใต้ท้องรถ นะ ถ้าขี้เกียจเชื่อมเองก็เอาไปให้โรงกลึงเชื่อมก็ได้ง่ายดีถ้าขยันก็เชื่อมเองครับ อยู่อย่างนี้นะ ใส่น็อตก็อยู่แค่นี้มันก็แค่เพิ่มมาแค่ครึ่งเซนไม่มีใครไปมองหรอกข้างล่างนะ แต่ถ้าเราใช้ดอกตาบนี่ก็ได้แต่ตัวนี้ต้องหนานะถ้าใช้ดอกตาบ ตัวนี้เขาเขาเขาเอาไอ้ตัวใหม่มาแล้วก็ปาดตรงนี้ออกแล้วก็เชื่อมใหม่แต่มันจะยุ่งยากครับ เชื่อมทับไปงี้เลยจะง่ายกว่าเชื่อมทับไปงี้นะ จะง่ายกว่าเยอะ แล้วก็หาตัวเมียแหวนมารอง นี่เนาะอย่างนี้เนาะ เชื่อมไปแล้วก็ตัวเมีย แหวนใส่แหวนไว้รองเข้าไปตัวนี้ต้องเรียบนะตัวนี้นะ จริงอยู่ข้างนี้ก็ได้ข้างนี้ข้างนี้อย่างนี้นะ แบบนี้ก็ได้ถ้าอย่างนี้ครับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้ต้องเรียบไม่งั้นเราก็เจียทางนี้หน่อยให้มันเรียบเจียตรงนี้นะ ถ้ากลัวทางนี้ไม่เรียบเราก็ใส่อย่างนี้ ใส่แบบนี้ก็ได้ได้เหมือนกัน แบบนี้ชัวร์กว่าแบบนี้ดีกว่าครับอืม ตรงนี้จะเรียบเราไม่ต้องปาดมาก แล้วก็หาตัวเมียหาแหวนมารองใส่ขันน็อตเข้าไปแค่นี้ จะใช้นานเลยครับไม่เสียถ้าเบอร์สิบเจ็ดนะ ถ้าเบอร์สิบสี่มันจะไม่ค่อยทนครับ ครับ เอออย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้สวยกว่าครับอย่างนี้อย่างนี้สวยกว่า อย่างนี้นะอย่างนี้สวยกว่า อย่างนี้ ครับเอาอย่างนี้ดีกว่าสวยกว่าเชื่อมรอบเลย แล้วก็หาตัวเมียมารองเข้าไป ใช้งานนานเลยยี่สิบปีก็ไม่เสียหรอก ยกเว้นอย่าไปใช้บล็อกลมบางบางร้านไปใช้บล็อกยิงโอ้ ทับเกลียวถ้าน็อตหนางี้ก็ทับได้อยู่นี่ก็ได้อยู่ เอาเข้าไป ก็พอได้อย่างเงี้ยแล้วแต่เราชอบไง กับท้องอ่าง แต่ถ้าทำในรถมันจะชั่วคราวทำในรถก็ตามเอาอย่างงี้ แต่บางคันก็ได้บางคันก็ไม่ได้ แต่ถ้ามาตรฐานก็ถอดออกมาเงี้ย เราจะได้ พอเปลี่ยนไปเกณฑ์นี่ใหม่ใช้เอากาวทาเอาก็ได้รอบเนี้ย ทาแล้วก็ทิ้งไว้สักสิบนาทีแล้วค่อย ค่อยค่อยนี่ค่อยค่อยติดเครื่องครับ นี่ก็พ่นสีใหม่ ท้องอ่างครับ ไม่ยากเท่าไหร่น็อตเบอร์สิบไม่กี่ตัวหรอกก็ถอดเข้าไป เบอร์สิบ โอ้เขา ไอ ตัวนี้มันจะดูดน้ำมันจากตรงเนี้ยเวลาดูดตรงนี้เขาจะกั้นไว้ แต่น้ำมันจะไหลไปหากันได้อยู่น้ำมันเครื่องแต่มันก็ทำให้น้ำมันไม่กระจายไม่ไม่ไม่นี่มาก นี่ทำมาดีมากนะตัวนี้โอ้ใช้มาแข็งปก ก็ทากาวรอบนี้บางๆเข้าไปก่อนใส่นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก สักสามนาทีแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ทิ้งไว้สักสิบนาทีค่อยสตาร์ทเครื่องให้กาวมันแห้งก่อน มันจะไม่รั่วนี่ แต่บางร้านเขาเจาะทะลุนี่ครับเจาะทะลุแล้วก็เชื่อมข้างในนี่ก็ได้แต่มันจะไม่มันจะยุ่งยาก แบบนี้นะ เชื่อมอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันอย่างนี้ บางอูเขาเชื่อมแบบนี้ครับ เชื่อมจากข้างในมา แต่มันจะยุ่งยาก แต่เชื่อมไม่ดีมันจะรั่วได้ข้างในแต่มันจะมองไม่เห็น <coughs> ใส่ตรงนี้เชื่อมเลย ครับ เชื่อมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแบบนี้นะนี่ เชื่อมแต่มันจะยุ่งยากนะ แต่มันจะมองไม่เห็นจากข้างนอก สวยงามครับ เชื่อมอย่างนี้นะแบบนี้นะง่ายๆ สมมตินะสมมติสมมติเอางี้เอาไปเชื่อมรอบนี้ก็ได้เนี่ยรอบนี้นะ เอาแบบนี้ก็ได้ได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากเขาจะเชื่อมข้างเงี้ย ถ้าขี้เกียจนี้เราก็เชื่อมจากนี่เอา เชื่อมจากข้างในก็ได้ แต่ไม่ค่อยมีใครทำมันจะยุ่งยากครับเชื่อมจากข้างในนี่นะ ทำอย่างนี้มันก็ได้เหมือนกัน แต่ข้างนอกมันจะง่ายกว่า มันไม่ต้องอะไรมากมาย เชื่อมเข้าไปแค่นี้ก็อยู่ครับ เฮ้ยข้างนี้ดีกว่าเอาข้างนี้สวยกว่าครับ มันจะได้มีแหวนรองไอ้นี้ด้วยเนี่ยแหวนเรียบอย่างนี้นะ กดกดเข้าไปแล้วแต้มง่ายๆเองครับ สิบนาทีก็เสร็จแล้ว ถ้าช่างทำเป็นนะ แต่ถ้ารถเราเองเคี้ยวๆนี่ถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้หมดครับ แล้วก็เปิดฝาไอ้ครอบน้ำมันเครื่องไว้ไว้ <coughs> แล้วก็เชื่อมไปเลยครับไม่ต้องไม่ต้องถอดท้องอ่างออกเชื่อมไว้ตรงนี้เลย ก็ได้เหมือนกัน แต่ ไม่แนะนำให้ทำ ทำแบบนั้นมันก็ได้ แต่อย่างนี้เชื่อมทับไปเลยก็ได้เหมือนกันบางบางร้านเชื่อมทับเลยครับเขาขี้เกียจถอดท้องอ่างนี่ออก <coughs> แต่รถดีเซลไม่เป็นไรหรอก นี่ของอะไรไม่รู้นี่ของไซโคลนหรือเปล่าไม่แน่ใจของรถเก๋งอะนานแล้ว แบบนี้สวยครับสวย ง่ายๆจบครับ น็อตทองอ่าง อืมเดี๋ยวใส่น็อตไปคืนเดี๋ยวหาย <coughs> ว้าวใส่เข้าไป โอ้ใช้นานเลยแบบนี้ไม่เสียเลยครับใช้ทนมากเลย ใช้จนแบบสิบยี่สิบปีก็ไม่เสีย พ่นสีใหม่ให้สวยๆหน่อย ก็ไม่มีอะไรตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ถ้ามันบางคน ถ้าสมัยก่อนก็เอาออกเอาออกก่อนแล้วก็ค่อยเชื่อมกลับคืนก็ได้ตัวนี้มันมีรอยอาร์คสองทีสองตัวเองตรงนี้ ตัดตัดตรงนี้ก็ได้บางคนเขาก็ตัด ตัดข้างเดียวแล้วก็พับพับอันนี้ออกมามันก็เชื่อมได้อยู่ <coughs> เอาอันนี้ออกข้างเดียว เอาตัวนี้ออกแล้วมานี่ก็เชื่อมได้เหมือนกันแล้วแต่ชอบครับ ตัวนี้อยู่สวยมากทองอ่าง น่าจะเป็นของ เค บี แซด หรือเปล่าไม่แน่ใจนานแล้วเนี่ยสามสิบปีแล้วยี่สิบห้าปี ทองอ่างเนี่ยไม่ได้ขายเก็บไว้นานแล้ว